มาเป็นไงวะ เงียบลูก หายใจลำบากนะมึงเนาะมันไปอยู่เป็นมา สวัสดีชาวโซเชียลแคมหน่อยเร็วผมชื่อจูครับ สวัสดีนะครับผมเป็นสมาชิกมันอยู่ข้างหลัง มันเห็นแล้ว ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า โอ้น้องตื่นเต้นน้องกลัว รู้จะตกมันเลยวะ อันนี้สมาชิกแขกมาบ้านเฉยๆนะอย่าตกบ้านได้ไหมมึงไปเรียนมึงเปื่อนเรามึงต้องเข้าบ้าน รู้ถึงนี่ประเทศแล้วออกไป ออกไป ไม่มีแล้วหมดแล้วมีแค่นั้นเอามาตัวเดียว อ้าว ว้าตกน้ำหนาวไปเลยมึงอาบน้ำ ว้าไม่ได้เขาอ้า เฮ้ยไม่มีผู้ใดอยู่แล้วแบง เปิดประตูให้เอากูไปเขาผู้เดียวได้เร็วให้กูเข้าผู้เดียว ให้กูเข้าผู้เดียว ผู้เดียวเท่านั้น แบง กูอยากกลับไปหาบักตัวน้อยๆเว้ย มันคือส่งเป็นตาแสบแต่ว่าพอดีข้ามกูเลยว่าแล้วกูอยากหิว หมาป่าหิวหมาพันแคะ ไปเอามาแต่ใดวะ ตัวกลมๆจ้ะล่ะบ่ต้องมาเว้า ก็จะทากินบักจูน้อยอยู่ ประตูก็เปิดบ่ได้ว่าขึ้นล็อกว่าปาดติโทว่า ผ้าหมานอกเขา ให้หมาในบ้านอยู่ข้างนอกเนาะ <laughs> ยายเอ้ยกินข้าวนะ ไปกินข้าวก่อน เขาไม่อยากแล้วตอนนี้อยากกินบัก ตัวน้อยๆมาอยู่ในบ้าน เออมันคือว่ายางไก่วะ ยายเฒ่าๆนี่ผู้ใดวะ เอาจะยุ่งเป็นน่ะ เออ แบง บ่กินกินบักดูตัวทั้งดูตัวทั้งในกินบักตัวทั้งใน เวลาผ่านไปบอกกับเจ้ามันก็ยังไม่ยอมครับ มันสิข่าวข่าวข้อบอกน้อยๆนั่นให้ได้ กูต้องรู้ให้ได้ว่าบักเขามาในบ้านกูมันเป็นผู้ใด ใจกูยีขาดละตอนนี้ กูดีศูนย์นะเนี่ยปะเนี่ยมึงนี่เปิดประตูว่าเปิด บอกมาเดี๋ยวนี้ว่าบักการมันเป็นผู้ใด กล้าเอาเขามาในบ้านบ่วะบ่ปรึกษากูจักน้อยเลยบักฮานั่นนะ โอ้ เนี่ยกูเข้าไปได้นะ กูขาบทิมแด้ เปิดประตู มึงลืมกูแล้วบอแบงกูลูกมึงเนี่ยนี่เปิดเปิด เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ แกเอาใครเข้าบ้านฮะ บักแบง หืม โอ้โห โอ้โหลืมเราเลยทิ้งเราไว้ข้างนอก โอ้โหเข้าบ้านไม่ได้เลยว่ะ เห็นหมาใหม่ดีกว่าหมาเก่าได้ไงวะ เปิดประตูหน่อยระบบปลดออโต้ เอายังจะมาอยู่ข้างหลังอีก บอกว่าเข้ายังไม่ได้ตัวเองก็เล่นจนจื้นเออจื้นพอนะจนเลอะอ่ะ เออเดี๋ยวค่อยเข้าไปหาน้อง รอก่อน ตัวเองเข้าไปเสียงน้องมันเป็นโรคหอบหืดลูกเดี๋ยวพ่อให้เข้านะมันจะยีขาดเราเห็นมาตัวใหม่มา มันอยู่พังบ้านได้ยังไงเนี่ยออกประตูหลังกับว่าได้ไปมาตันเบิดโอ้ชีวิต <laughs> นั่นคือรถมึงแล้วเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยลงมาไม่เอาไม่ขึ้นสาก เจ้านะ <laughs> นั่นมึง โอ้ ลงมา
ไม่ได้ไปเที่ยวลูก ลงมาเร็ว
หมามันไม่มีหมาข้างบนน่ะหมาไม่ได้อยู่ในรถลงมานะลงเลยมึงไปลากเลยเว้ย ลง
เจ้าลงมา
เจ้า
เจ้าลงมาเร็ว
คนก็มึง
มาลงมาเร็วไม่ได้ไปเที่ยวครับ เหมือนไปเที่ยวเลยเนาะเอาดู
เนี่ย
ดู โอ้โห
เงี้ยจะอีก
เป็นรอยไม่พอ
ไหน
เยี่ยวเยี่ยวทุกล้อ
นี่ครับ ใครเข้ามาบ้านก็ระวังนะครับ เป็นรอยเลยครับโดดใส่รถ
เยี่ยวไม่พอ
สมใจมึงแหละเออละ ไอ้บวงบอกบักบักตัวน้อยๆไม่ให้กูเล่นเนาะจมหนามึงเนี่ยเอามาเฮ้ยอย่าเพิ่งจูมานี่นะ จูมาข้างนอกเร็ว แม่งเอ้ยจู มันจูไม่ต้องกลัวนะ อยู่บ้านหลังนี้ ไม่ต้องกลัวกับเจ้านะลูกนะอันนี้มาใหม่ที่จูครับ อันนี้มาอยู่บ้านสองวัน สวัสดีทุกคนกันเร็ว อันนี้คือว่าใส่ถ่านสองก้อนนะครับ ปล่อยแล้วคือวิ่งเลยนะครับดูสามสองหนึ่งป้าย มันจะดีดแล้วตอนเนี้ย จูมานี่จู เออ เอาจูมานี่จู จูมานี่จู เออเอาจูมานี่จู เออจูมานี่จู เออจูมานี่จู จูมาเข้าห้อง จูเข้าห้องจู มาเข้าห้อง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  จับมันมาจับมันมาอยู่นี่ลูกอยู่ข้างนอกมันอันตรายเดี๋ยวโดนสวบ